เนาะ เอาเลิกกันเนาะ ไปนะท่านผู้ชม มาบเข้าไป เดี๋ยวๆ เห็นบ่
เฮ้ย มึงแชทผู้สาวมึงวะ
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 13 ปี ควรฉีกยานอวกาศในการรับชม ระวังตกยานด้วยนะครับ
<coughs> เจ็บคอว่ะ
สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับผม บักปรอบนะฮะ มื้อนี้พวก ไฟดูดไอ้เย็ดแม่ <laughs> ไฟดูดไอ้เย็ดแม่ปรอบ มื้อนี้พวกเราจะมาแกล้งพี่ของผมกันท่านผู้ชม ทุกวันนี้มันไม่ทำงานทำเหี้ยอะไร แชทหาแต่ผู้สาว หายำมันนี่บักปรอบ คือตอนนี้มันกำลัง ผมขึ้นไปดูลาดเลามาแล้ว มันกำลังแชทนำผู้สาวอยู่เทิงเฮือน เราจะรอจังหวะมันหนีแล้วมันถิ่มโทรศัพท์ไว้นั่น เราจะจับโทรศัพท์มันมา แล้วแชทหาผู้สาวมัน แล้วบอกเลิก แชทบอกเลิกผู้สาวมันเลย คือบ่ฮู้ว่านะ ก็เคลียร์เอาเองเนาะ ปัญหาของผัวเมีย อุ้ย บักปรอบ เรื่องของไผของมันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูลาดเลาก่อน มันหนีหรือเปล่าอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องไว้ข้างบนเรือนเนาะ ดูมันก่อนว่า เวลามันลงมาแล้วเราจะขึ้นไปแล้วจับโทรศัพท์มา แชทบอกเลิกผู้สาวมัน มาดูปฏิกิริยาของมันกันท่านผู้ชม บักปรอบ มันจะเป็นยังไง ไป เห็นไหม ไม่ทำการทำงานเหี้ยอะไรเลย บักปรอบ รอจังหวะ รอจังหวะมันหนีออกจากห้องแล้ว เราจะเอาโทรศัพท์มันมาแชทบอกเลิกผู้สาวมัน ไปกัน
ได้เวลาแล้วครับท่าน ส่งบักปรอบไป
ท่านผู้ชม ตอนนี้เราได้มือถือมันมาเรียบร้อย โอ้ย มันไม่ได้ใส่รหัสไว้ท่านผู้ชม มันแชทอะไรกับผู้สาวมันฮานี่ <laughs> ดูสิ ดูสิ หนูเห็นไหม กินข้าวแล้ว กินแล้ว หวา บ่ได้ไปหลิ้นไสหวา หวา ฮักเด้เนาะ เฮียท่านผู้ชม เจอกูแน่ เย็ดแม่ ท่านผู้ชม โอ้ เสร็จกูแน่ อุ้ย มัว กล้องไม่โฟกัสวะ เย็ดแม่ หักดีเนาะ ให้มัวจังเลยวะ โอเค โอเค ท่านผู้ชม ทีแรกก็ต้องทัก ทัก ที่ฮักเอ้ย อ่านบ่ อ่านบ่วะ ที่ฮักเอ้ย อ่านแล้ว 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 เย็ดแม่ อ่ะ เขามีอะไรจะบอก เขามีอะไรจะบอก ภาษาลาวปนภาษาไทยนะมัน เห็นไหมท่านผู้ชม ฮะ มึงตาย มึงตายแน่บักปรอบ สิบอกหยังล่ะ คือมันสิดีบ่ มันสิดีบ่ เย็ดแม่ ตาย มึงตายแน่ กูรับประกันไอ้สัส กล้องไม่โฟกัสวะ ดีหันแหละ เอ้ย ดีหันแหละ อันนั้น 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 เย็ดแม่ มึงตาย เอาตรงๆเลย เอาตรงๆเลย เอาเลิกกันเนาะ
ไอ้สัส
เนาะ เอาเลิกกันเนาะ ไปแล้วท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยว เห็นปะ อะไร อะไร ปฏิกิริยา ต่อมา อาจะ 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 เอ้า เพิ่นคือเว้าจังซี่ ไอ้สัตว์ มึงตาย เธอดีเกินไป เหตุผลคนบ้านนอก บ่ตลกเด้อ เอ้า ตลกอย่าง กูตลกอย่างนี้ เฮาอยู่นำกันบ่ได้แล้ว เฮาอยู่นำกันบ่ได้แล้ว เอ้ย ตายแน่มึงตาย บักปรอบ เราอยู่นำกันบ่ได้แล้ว จังใด จังใด เอ้า อะไรวะ ตอนนั้นคือจังสิมาฮอดมื้อนี้คือเว้าแบบนี้ เว้า อุ้ย บาย ตอบคำเดียวแล้วก็ไป บาย เอ้ย โอเค ท่านผู้ชม เราจะเอามือถือมันวางไว้ตรงเดิมของมัน แล้วก็ โอเคพี่น้อง เราจะเอากล้องไปตั้งไว้ตรงเดิม ไป เย็ดแค่ พี่กูจะด่ากูไหมเนี่ย มาบให้ บ๊ายบาย
โอ้ย แล้ว พี่คิดกูแล้ว สัตว์ มึง เอ๊ะ
โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็รอแต่ปฏิกิริยาของมันเนาะว่ามันจะเห็นแล้วหรือยังเนาะท่านผู้ชม คือตอนนี้พวกเราก็อยู่ข้างล่างเนาะอยู่ข้างบนตั้งกล้องไว้เรียบร้อย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> เห็นทีแรกมันต้องเวอร์ไปเลยแหละไอ้ซ่า มันจะเป็นยังไงท่านผู้ชม
เอ๊ะมึงแซดมึงสาวกูวะ
สิฮู้
โอ้มึงสิจังได้มัน
สิฮู้นะมึง บาติ
โอ้บักอัน มึงอยู่ลาวเป็นไปห้องน้ำคนเดียวไปแซด
กูบ่ฮู้
ไม่รู้
บ่ฮู้เรื่องราวนำ
แม่งบอก
お前はもう死んでいる。何？
จิบ่ฮู้นะมึง
ไปรู้ได้ไง
คือมึงเป็นน้องกูเด้อมึงสัตว์ แกเข้าได้ปะนี่
จิไปฮู้นะมึงบ้าติ ไปแล้วมันไปแล้วพี่น้อง เกือบโดนฟอยจ้ะ จิฮู้นะมึง บอกอันนี้พี่น้องมันไปแล้ว
อยู่ลาวเป็นเนาะ
จิฮู้
ไม่รู้
มึงเด้อทีนึงเด้อฟังโทรศัพท์
ฝากพี่น้อง
แก้ข้าวกูเลย
แกจังได้แก่ข่าวยุ่งนะมึง
แฟนผู้เดียวเนาะ มันซากมัน
แฟนผู้เดียว
แล้ว
แฟนผู้เดียวว่าสั้นปลอบมีเป็นร้อยไอ้สัตว์ มันยามันปล่อยมันงอเอง ท่านผู้ชมดูมันงอแฟนท่านผู้ชมดูสิ แฟนมันว่า สมน้ำหน้าหัวจอกเอ้ยสมน้ำหน้าบักปรอบบ่มาเฮ็ดเวียดเฮ็ดงานอะไรบ่เจอเข้าไป นั่งเงาอยู่ตรงนั้นเลยท่านผู้ชมมันนั่งเงาอยู่ตรงนั้นเลยพี่น้อง โอ้คนไม่มีแฟนนะครับดูสิโอ้ยตายเหอะ ไม่สนใจเราด้วยโอเคสำหรับใครที่มักคลิปแกล้งเดี๋ยวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของบักปรอบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้ช่องของบักปรอบช่องมันบักเนาะสำหรับคลิปใครที่ไม่แจ้งเตือนก็อย่าลืมกดยกเลิกติดตามและกดติดตามใหม่ เนาะ
ฆ่าฉันฆ่าฉัน
เหงาไปเลยเหงาไปเลย ช่วงนี้channel ของบักปรอบมันบักเนาะคลิปมันไม่ชอบแจ้งเตือนเนาะท่านผู้ชมก็กดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่แล้วกดกระดิ่งโอเคตามนี้ทุกๆคนก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบักปรอบแล้ว โดนไปเลยมันโดนไปแล้ว โอเคบ๊ายบาย